ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาชกมา <laughs> ไม่ใช่มาชกมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าฟันแปดมาแปดนะครับ เจาะไม่มานะครับ แต่สำหรับใครเล่นเบิ้ลมาเบิ้ลนะครับ ยังเบิ้ลอยู่นะครับฮั่งเส็ง ยังเบิ้ลอยู่นะครับ ฮั่งเส็งบ่ายประจำวันที่สิบแปดนะครับ ผมไปจับสูตรฮั่งเส็งมาคือ ตัวปิดเช้าหน่วยบนเอ้ยหน่วยตัวปิดเช้าสิบล่างบวกหน่วยล่างมาไหลปิดนะครับ มันมาสอง สองวันสองรอบแล้ว แต่วันนี้หน่วยบนหน่วยล่างตัวเดียวกันคือหนึ่งเอ้ยหน่วยบนอ่าหน่วยบนสิบ สิบล่างหน่วยล่างตัวเดียวกันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ วันนี้ เด่น สองหนึ่งครับ ชอบหนึ่งครับ น่าจะมาทั้งคู่กันผมว่านะ จากการ เดา <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมดูผมเจาะตรงนี้ตรงไหน อ่าโอเคครับ เจาะครับศูนย์หนึ่งครับ สองหนึ่งครับ เก้าหนึ่งครับ แล้วก็ สามสองครับ หกสองครับ เก้าสองครับผม หลักร้อยใส่สองครับ หลักร้อยใส่สอง มันน่าจะมาหนึ่งยังน่าจะยังอยู่หนึ่งยังน่าจะยังอยู่ครับหนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยมันน่าจะยังอยู่ครับ น่าจะมาคู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ลองลองลากดูนะใครลองลากดู จะลากโต๊ดก็ได้ลากโต๊ดก็สิบบาท หรือถ้าลาก ถ้าลากหกกลับก็เท่าไหร่ ห้าสิบกว่าบาทมั้งจำไม่ได้ <laughs> ลองดูนะครับสำหรับคนมีทุนนะสำหรับคนไม่มีทุนก็เจาะไปครับ ถ้ามีพอทุนก็รูดนะครับรูดเอา ผมว่าหนึ่งสองน่าจะมาคู่น่าจะมาคู่เป็นไปได้ อ่านะครับประประมาณนี้ครับประมาณนี้เพราะฮั่งเส็งเมื่อเช้าเปิดบวกปิดลบ บ่ายคงไม่ไปไม่ไปบวกอีกแล้ว ลองพิจารณาดูนะครับเพราะมันเบิ้ลไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยบ่ายคงไม่คงไม่เบิ้ล ถ้าเบิ้ลติดหกหกไปหนึ่งตัวได้ไหมติดติดหกหกไปหนึ่งตัวครับผมข้องใจหกหกอ่ะ ข้องใจหกหกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> ข้องใจหกหกตั้งแต่เมื่อวานนะ อ่าครับประมาณนี้ครับฮั่งเส็งบ่ายนะครับแล้วเรามาลุ้นกันเนาะตอน สิบห้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณครับขอให้รวยฮั่งเส็งบ่าย นี่ก็อีบ่ายจีนบ่ายครับขอบคุณมากครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์ตนิเคอิครับขอให้รวยๆทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ